เนี่ยเขามีผู้ติดตามเนี่ยนะครับ 900,000 คน แต่หน้าปกของเขาเนี่ยไม่ได้มีการตัดอะไรเลย <laughs> โอเคไหมนะฮะเห็นไหมฮะหน้าปกเนี่ยไม่มีเลยนะครับนะไม่ได้มีหน้าปกที่สวยหรูสวยงามเลยนะครับเขาก็แบบตั้งกล้องน่าจะตั้งกล้องแล้วก็นั่งพูดอะไรของเขาไปนะครับเล่าประสบการณ์นะครับนะเขาก็จะนั่งเล่าอะไรของเขาไปเรื่อยๆถูกไหมครับนี่เห็นไหมนะฮะคนก็ดูแบบเยอะเลยนะครับไม่ตัดต่อวิดีโอไม่ทำหน้าปกแต่มีผู้ติดตามเนี่ย2 ล้านคนทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันนะครับนะสวัสดีครับผมครูยูดูแล YouTube นะครับนะปกติแล้วเนี่ยผมก็จะสอนในเรื่องของ YouTube นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะสนใจในเรื่องของ YouTube นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันในช่องครูยูดูแล YouTube ได้นะครับนะในวันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าคนที่ทำ YouTube เนี่ยนะครับแหกทุกกฎของการทำ YouTube ที่ผมเนี่ยเคยสอนมาเลยแล้วกันนะครับนะแต่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังว่ามีจุดเด่นอะไรนะครับของช่องเขาเนี่ยทำไมเนี่ยเขาไม่ต้องตัดต่อนะครับแล้วก็ไม่ทำหน้าปกด้วยแต่มีคนติดตามเขาเนี่ย2 ล้านคนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับเอาละครับนะผมจะพาเข้าไปดูช่องเขาก่อนแล้วกันนะครับนะช่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมอ่านอันนี้ก็น่าจะชื่อคุณแซมหรือเปล่านะครับนะซึ่งเรามาดูนะครับช่องนี้นะฮะมีผู้ติดตามเนี่ยอยู่ที่2 ล้านคนครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆครับนะ เราเนี่ยนะฮะลองเข้าไปดูก่อนนะว่าเอ๊ะนะครับวิดีโอที่เก่าที่สุดที่เขาทำนี่คือ10 เดือนทุกคนเห็นไหมครับว่าเขาทำมาแค่10 เดือนครับยังไม่ถึงปีแต่มีคนตามเนี่ย2 ล้านแสดงว่าภายในปีเดียวเนี่ยนะครับนะทำให้คนเนี่ยตามเขาเนี่ยตั้ง2 ล้านคนนะครับเดี๋ยวผมมาดูวิเคราะห์ก่อนนะครับนะในหน้าแรกเลยนะครับซึ่งหน้าแรกของเขาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าผมดูวิดีโอทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับผมจะเห็นว่าทุกวิดีโอเนี่ยเป็นนะครับนะไม่ได้ทำหน้าปกเลยเห็นไหมอันนี้คือข้อสังเกตที่1นะครับที่เห็นนะเห็นไหมฮะเขาไม่ได้ทำหน้าปกอะไรเลยนะครับนะเกี่ยวข้องกับปกนะไม่มีตัวอักษรที่ใหญ่ๆอยู่บนหน้าปกนะครับแต่สิ่งที่เห็นก็คือว่าปกเขาเนี่ยนะครับนะเขาก็จะมีตัวเขาเองนั่นแหละนะครับนะที่เป็นลักษณะของตัวบุคคลเนี่ยค่อนข้างที่เด่นชัดอันนี้ก็คือจุดเด่นของเขานะครับเดี๋ยวผมลองมาดูนะครับว่าวิดีโอเนี่ยความยาวเท่าไหร่เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราเจอก็คือความยาววิดีโอของเขาเนี่ยนะครับ30 นาทีขึ้นไป40 นาทีขึ้นไปนะครับอันนี้คือสิ่งที่เจอก่อนนะครับนะและประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับผมจะสังเกตเห็นนะครับเขาลงเห็นไหมฮะ20 ชั่วโมง1วัน2วัน3วันเขาลงเนี่ยทุกวันอันนี้คือสิ่งที่เห็นจากช่องนี้ก่อนนะครับเอาแล้วนะฮะเราไปดูด้านในของเขานะครับผมเข้าไปดูด้านในของเขานะครับเราจะเห็นว่าเห็นไหมฮะอันนี้คือเป็นตัวของเขาถูกไหมฮะคือแทบที่จะตัดต่อวิดีโอเนี่ยน้อยมากนะครับทุกคนเขาก็แบบทำเหมือนแบบว่าเห็นไหมฮะนี่ก็แบบเป็นธรรมชาติของเขาไปนะทุกคนเขาก็จะแบบไปในชีวิตประจำวันของเขาก็ทำออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาไม่ได้แบบตัดต่อแบบอลังการงานสร้างนะพูดถึงนะครับ นะซึ่งบางคลิปเองเนี่ยก็คือแทบที่จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็คือในชีวิตประจำวันของเขานะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมลองไปดูว่าลองดูคลิปที่เก่าที่สุดของเขานะครับเขาถ่ายอะไรนะแบบเหมือนเป็นชีวิตประจำวันของเขานะฮะไม่ได้แบบว่าตัดต่ออลังการงานสร้างแล้วก็ไม่ได้มีปกที่แบบสวยหรูอะไรเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะมาชวนคุยกับเพื่อนๆนะอันนี้คือจากที่ผมเนี่ยนะครับพยายามที่จะแกะนะว่ามีเหตุอะไรเนี่ยนะครับนะที่จะทำให้เขาเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จมีผู้ติดตามเนี่ย2ล้านคนนะครับข้อที่1เลยก็คือเรื่องของความหลงไหลนี่ฮะคือเขาหลงไหลเนี่ยในเรื่องของที่เขาเป็นนะครับออกกำลังกายถูกไหมครับแสดงว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องหาสิ่งที่ตัวเองเนี่ยหลงไหลเนี่ยให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับสองนะครับคือความสนุกสนานเขาก็จะแบบมีความสนุกสนานในสิ่งที่เขาทำถูกไหมเขาก็จะแบบเล่าเรื่องต่างๆเล่าประสบการณ์ต่างๆที่เขาเนี่ยนะครับทำในช่องเขานะครับสิ่งสำคัญนะครับนะผมเจอว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นตัวของตัวเองมากๆนะหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือว่าเราเนี่ยนะครับพยายามไปเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราโอเคไหมดังนั้นเนี่ยครับให้เราเนี่ยกลับมาวิเคราะห์ตัวเรานะว่าเอ๊ะเราเนี่ยนะครับนะหลงไหลอะไรเราชอบอะไรเราทำอะไรแล้วสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือมันจะไปกับเราเนี่ยได้นานหรือว่าอยู่เราเนี่ยได้นานๆนะครับเห็นไหมฮะเขาทำเพียงแค่10 เดือนเองนะครับและสิ่งสำคัญที่ผมเคยบอกไปก็คือความสม่ำเสมอนะครับถ้าวันนี้นะครับนะคุณนะฮะไม่ทำแบบเขาคุณก็ไม่สำเร็จแบบเขาถูกไหมเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยนะครับสำเร็จเพราะว่าเขาเนี่ยลงทุกวันและแต่ละคลิปเนี่ยคลิปความยาวเท่าไหร่ครับ30 นาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เรานะฮะจะต้องดูก่อนว่าเอ๊ะเขาทำแบบนี้ได้เพราะอะไรนะเขาชอบด้วยเขาหลงใหลด้วยเขาทำโดยที่ไม่มีอะไรที่มันยุ่งยากโอเคไหมไม่ได้ตัดต่ออะไรที่มันอลังการงานสร้างถูกไหมไม่ต้องทำหน้าปกอะไรวุ่นวายถูกไหมครับเขาก็เลยลงคลิปเนี่ยได้ทุกวันอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในช่องเขานะครับและเหนือสิ่งอื่นใดนะครับนะเขาเนี่ยนะฮะทุ่มเทเวลาให้กับการทำ YouTube นะทุกคนเนี่ยนะครับนะเข้ามาทำ YouTube เนี่ยก็อยากได้เงินใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณอยากได้เงินเนี่ยคุณก็ทุ่มเทเวลาแบบเขาแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้ามาในช่องครูยูแล้วบอกว่าโอ้ผมทำแล้วไม่ได้เงินเลยลงคลิปไปอาทิตย์นึงเนี่ยนะครับอาจจะลงแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยครับเดือนนึงลงคลิปนึงเลยนะแล้วคุณจะมาหวังเงินนะครับมันเป็นไปไม่ได้โอเคไหมฮะคุณอย่าลืมว่าขนาดคุณเนี่ยนะครับกว่าที่จะเรียนแล้วก็ทำงานนะคุณจะต้องใช้เวลากี่ปีถูกไหมฮะเรียนมัธยมเนี่ยก็หลายปีแล้วนะเรียนมหาลัยอีก4ปีอะไรเงี้ยถูกไหมครับนะแล้วคุณเนี่ยนะครับนะจะไม่ได้เงินเลยมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะช่องเนี้ยเขาเนี่ยลงทุกวันเขาไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องการตัดต่ออะไรที่มันแบบว่าอลังการงานสร้างโอเคไหมครับนะแต่เขาโฟกัสตัวของเขาเองว่าเขาแสดงอะไรเนี่ยออกมาให้กับ FC ของเขาอย่างสม่ำเสมอ ถูกไหมครับถ้าคุณลงได้ทุกวันแบบเขาคุณก็มีโอกาสเนี่ยนะครับนะมีผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น2ล้านคนเนี่ยคล้ายๆเขาก็ได้โอเคไหมนะครับนะใครเนี่ยนะครับเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าโอ้ไม่มีคนตามเลยไม่มีคนตามเลยคุณลงคลิปหรือเปล่ากลับมาดูตัวเองก่อนนะก่อนที่จะให้คนเนี่ยไปตามคุณนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ครูยูเนี่ยอยากจะฝากนะว่าความสม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันสำคัญจริงๆครับทุกคนนะมีคำเนี่ยที่กล่าวไว้ว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรแบบต่อเนื่องเนี่ยคุณไม่มีวันประสบความสำเร็จนะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับต่อไปนะครับนะอันเนี้ยเป็นแค่1ตัวอย่างนะครับผมอยากไปดูอีก1ท่านนะครับนี่ครับทุกคนนะอีก1ช่องนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังมองว่าโอ้โห ครูแก่แล้วนะอายุสูงอายุแล้วเกษียณแล้วเนี่ยนะครับนะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีและก็ไม่คิดว่าจะมาทำเทคโนโลยีอะไรได้เลยนะคุณดูคนนี้ครับเห็นไหมฮะเนี่ยเขามีผู้ติดตามเนี่ยนะครับ 900,000 คนนี่นะครับทุกคนนะมีผู้ติดตาม 900,000 คนนะครับผมดูนะมีอะไรบ้างเนี่ยฮะเขาก็มี playlist ของเขานะนี่ แต่หน้าปกของเขาเนี่ยไม่ได้มีการตัดอะไรเลย <laughs> โอเคไหมนะฮะเห็นไหมฮะหน้าปกเนี่ยไม่มีเลยนะครับนะไม่ได้มีหน้าปกที่สวยหรูสวยงามเลยนะครับเห็นไหมฮะลบล้างทุกอย่างที่ครูสอนไป <laughs> โอเคไหมนี่เห็นไหมครับนะแต่ก็อย่างที่ครูเคยบอกนะหลายๆ ครั้งเนี่ยที่ครูสอนนะครับนะมันก็จะมีทั้งเรื่องของนะครับคอนเทนต์ถูกไหมนะครับนะแล้วก็เรื่องของความสม่ำเสมอนะครับเราลองดูซิเขาเป็นไงมั่งนะครับเขาก็ลงอยู่สม่ำเสมอนะครับตลอดเวลาอยู่นะฮะลองดูที่เก่าที่สุดก็นี่ทำมาแล้วนะครับ2ปีที่แล้วนะครับดูซิว่าเขามีการตัดต่ออะไรอลังการงานสร้างไหมจะเห็นว่าทุกคลิปเป็นคลิปยาวหมดเห็นไหมครับ20นาทีเกือบ30นาทีทั้งหมดเลยนะครับ2ท่านที่ผมเอามาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมลองดูสักหนึ่งคลิปนะว่าเขาเนี่ยนะฮะต้องตัดต่ออะไรไหมเขาก็แบบตั้งกล้องน่าจะตั้งกล้องแล้วก็นั่งพูดอะไรของเขาไปนะครับเล่าประสบการณ์นะครับนะเขาก็จะนั่งเล่าอะไรของเขาไปเรื่อยๆถูกไหมครับเนี่ยเห็นไหมนะฮะคนก็ดูแบบเยอะเลยแหละครับทุกคนนะอันนี้คือสิ่งที่ผมเนี่ยเจอจากช่องนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วก็เจาะจงนะเจาะจงหมายถึงว่า เราเนี่ยนะครับไม่ได้ทำอะไรกว้างๆถูกไหมนะครับเนี่ยเขาทำอะไรเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาอยู่มีฟาร์มมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะทำเรื่องนั้นก็จะมีผู้คนเนี่ยนะที่สนใจเนี่ยเรื่องนั้นๆเนี่ยที่เขาทำอยู่อะไรเงี้ยนะครับพยายามทำอะไรที่สิ่งที่เรียกว่าเจาะจงนะครับก่อนนะทำแบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองอะไรเงี้ยนะครับเล่าประสบการณ์นะครับนะเขาเนี่ยนะครับนะพยายามเล่าประสบการณ์นะสิ่งที่ใกล้ตัวของเราอย่าทำอะไรที่มันฝืนมันเหนื่อยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะฮะไม่อยากทำแล้วก็เลิกทำไปโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากฝากนะคุณถนัดอะไรนะคุณชอบอะไรนะครับก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะแต่คิดใหญ่นะคิดเป้าใหญ่ว่าเฮ้ยเราจะต้องมีผู้ติดตามเนี่ย1ล้านคน2ล้านคนแต่ว่าเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆก่อนโอเคไหมนะเพราะถ้าเราคิดใหญ่แล้วไปทำใหญ่ก่อนเดี๋ยวเราจะท้อโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่ครูยูเนี่ยอยากจะฝากไว้นะครับเห็นไหมฮะเขาเนี่ยนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรที่มันอลังการงานสร้างไม่ได้ทำหน้าปกอะไรที่มันแบบหวือหวานะครับแต่ YouTube ไม่มีผิดไม่มีถูกครับถ้าเกิดว่าคุณไปดูคนนี้นั่นคือใครครับนี่มีผู้ติดตามเนี่ย 200 ล้านคนนะซึ่งมิสเตอร์บีเนี่ยนะครับดูหน้าปกของเขาเนี่ยนะครับเทียบกันนะจากเมื่อกี้เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับหน้าปกเลยเห็นไหมนะครับเห็นไหมนี่แต่ว่าเขาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยถี่เท่าไหร่นะแต่อาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็อาจจะประมาณครั้งหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยฮะแต่หน้าปกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพิถีพิถันเลยแหละเห็นไหมฮะดูอะไรที่มันแบบว้าวๆเห็นไหมตัวหนังสือใหญ่ๆเห็นไหมครับตัวเขาใหญ่ๆดูแล้วมีอารมณ์ร่วมเห็นไหมดังนั้นเนี่ยนะฮะเราลองกลับไปถามตัวเองว่าเราเนี่ยนะครับต้องการแบบไหนการทำ YouTube เนี่ยนะครับมันไม่มีผิดมีถูกถูกไหมครับเพราะว่ากลุ่มคนดูเนี่ยเขาก็จะเลือกชมโอเคฮะกลุ่มคนดูบางคนเนี่ยฮะเขาต้องการอะไรที่มันเรียวๆเหมือนอย่างคนแรกโอเคไหมเป็นธรรมชาติอะไรฮะเหมือนอย่างคนที่2อะไรเงี้ยนะครับนะดูแล้วเอ๊ะนะฮะอยากที่จะเข้าไปดูคอนเทนต์แบบธรรมชาติธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาเป็นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรื่องของสนุกสนานเรื่องของการตัดหน้าปกที่มันหวือหวาก็อาจจะมาดูเอกคนสุดท้ายที่ผมพยายามที่จะเล่าว่าเอ๊ะ YouTube เนี่ยนะครับนะไม่มีผิดมีถูกนะครับนะแต่เราเนี่ยนะครับเอาวิถีหรือแนวทางเนี่ยของตัวเองเนี่ยนะครับนะงัดออกมานะครับนะพยายามให้ผู้คนเนี่ยนะครับนะมีโอกาสเนี่ยได้ชมเราเนี่ยบ่อยๆนะผมอย่างนี้ด้วยกันนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับไม่ได้ถนัดการตัดต่อไม่ได้ถนัดการออกแบบหน้าปกคุณก็เอาความขยันเนี่ยเข้าช่วยนะลงทุกวันไปเลยนะครับนะเหมือนอย่างที่ผมเล่าไปนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณถนัดเรื่องของการออกแบบนะเรื่องของการตัดต่อนะครับนะคุณก็ทำในสไตล์ของคุณนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะอยากที่จะเรียนรู้เรื่องของการสร้างรายได้ YouTube เนี่ยลึกขึ้นนะครับผมมีคลาสเรียนที่ชื่อว่า YouTube Expert และตอนนี้นะครับนะมีคนเนี่ยเรียนหลายร้อยคนแล้วครับถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง YouTube นะครับและมีโอกาสได้พูดคุยกับผมบ่อยๆนะครับนะก็สามารถที่จะลงเรียนคลาสเรียนที่ชื่อว่า YouTube Expert ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมครูยูดูแล YouTube ลาแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับไปแล้วฮะ
หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร